เช็คคลังอาวุธกัมพูชา จับโป๊ะฮุนเซนไร้ขีปนาวุธยิงถึงกรุงเทพ แหล่งข่าวหน่วยความมั่นคง เปิดเผยถึงกรณีคำกล่าวอ้างของสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภา และประธานองคมนตรีกัมพูชา มีอาวุธยิงถึงกรุงเทพว่า จากการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ อาวุธกัมพูชายิงถึงกรุงเทพได้จริงหรือไม่นั้น ต้องดูว่าระยะทางจากชายแดนกัมพูชาถึงกรุงเทพอยู่ห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณใกล้สุรินทร์สระแก้ว ราว สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลเมตร โดยเฉลี่ย ดังนั้น อาวุธใดที่จะยิงถึงกรุงเทพได้จากเขตกัมพูชา ต้องมีพิสัยยิงอย่างน้อย สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตรขึ้นไป โดยอาวุธปล่อยทางบกของกัมพูชาที่เป็นที่รู้จักและเปิดเผยสาธารณะ มี หนึ่ง พี เอช แอล ศูนย์ สาม เอ็ม อาร์ แอล เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องของจีน คล้าย บี เอ็ม สามสิบ Smerch สอง พิสัยยิงมาตรฐาน เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับกระสุน สาม แม้แต่รุ่นปรับปรุง เอ อาร์ สอง ก็มีพิสัยราว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น สี่ ท้าย แปดสิบเอ็ด เอ เอส หนึ่ง ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี บางรุ่น จรวดหลายลำกล้องขนาดเล็กกลาง ห้า พิสัยต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร แหล่งข่าวความมั่นคงระบุอีกว่า โดยที่ทางกัมพูชาไม่มีตามฐานข้อมูลในเรื่องของ หนึ่ง ไม่มีหลักฐานว่ากัมพูชามีขีปนาวุธพิสัยไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร สอง ไม่มีขีดความสามารถด้านขีปนาวุธนำวิถีพื้นสู่พื้น เอส อาร์ บี เอ็ม เอ็ม อาร์ บี เอ็ม สาม ไม่มีอากาศยานขับไล่ติดอาวุธปล่อยระยะไกล เพราะไม่มีฝูงบินขับไล่เลย ข้อเท็จจริงคือ ทางกัมพูชาไม่มีเครื่องบินขับไล่ ไม่มีอากาศยานรบหรือโจมตี Fighter Aircraft ในกองทัพอากาศ ไม่มีเรดาร์ควบคุมการบิน ระบบสั่งการอากาศสมัยใหม่ ไม่มียุทโธปกรณ์ที่ต้องอาศัยการฝึกนักบินระดับสูง แม้แต่ประเทศเล็กกว่าอย่างลาว ยังมียักษ์ หนึ่งสามศูนย์ เครื่องบินฝึกโจมตี แต่กัมพูชายังไม่มีแม้แต่ ยู เอ วี รบที่มีอาวุธ แหล่งข่าวความมั่นคงกล่าวและว่าสำหรับงบประมาณถือเป็นข้อจำกัดใหญ่ที่สุดของกัมพูชา งบกลาโหมของกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สองหมื่น ล้านบาท เมื่อเทียบกับงบกลาโหมของไทย ซื้อกริปเปน อี เอฟ เพียง สี่ ลำ ใช้งบประมาณราว หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ซึ่งเท่ากับงบทั้งกระทรวงกลาโหมกัมพูชาทั้งปี ส่วนขีดความสามารถของฝ่ายไทย มีเครื่องบินรบกริปเปน ซี ดี เอฟ สิบหก เอ บี อี เอ็ม แอล ยู เอฟ ห้า ที เอช ที ห้าสิบ ที เอช และเครื่องบินเหล่านี้มีพิสัยโจมตีถึงพนมเปญได้สบาย และยังสามารถกลับฐานได้ และมีอาวุธนำวิถีแม่นยำ เช่น จี บี ยู สี่สิบเก้า จี พี เอส Laser Guided Bomb เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เอ็ม รา และ เอ จี เอ็ม Maverick คำกล่าวอ้างของสมเด็จฮุนเซน ว่ามีอาวุธที่สามารถโจมตีถึงกรุงเทพ แต่ไม่มีความประสงค์จะใช้ เป็นคำพูดไร้น้ำหนักในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะไม่ปรากฏยุทโธปกรณ์ที่มีขีดความสามารถดังกล่าว และกัมพูชาไม่มีระบบอาวุธพิสัยไกล และระบบควบคุมการยิงที่รองรับ ที่สำคัญไม่มีงบประมาณและโครงสร้างพื้นฐานในการพัฒนา จึงสันนิษฐานได้ว่า เป็นการกล่าวเพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง ภายใน และเสริมภาพลักษณ์ผู้นำ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเชิงยุทธศาสตร์ แหล่งข่าวความมั่นคงระบุ